มาเด้อทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ นี่แจ่วหน่อส้ม นี่ปิ้งกบเด้อปิ้งกบ นี่แกงหน่อ มีหยังหมกปลาเม็นเนาะ แล้วผักกับ แล้วก็นี่หน่อ
สิพาไปซื้อกินเลี้ยงผุน
เด้อมากินข้าวเด้อทุกคน เด้อทุกคน เอ้ย แจ่วหน่อ
อืมเป็นอย่างนั้น อาหาร ของแท้
อืม
อืม อืม เป็นน้องของ
เนาะ
เอาไปก่อนค่ะ เออ
มันไม่เห็นอีตาบอน
ก็กัน
ความผู้อีตาเฮ้ยสุดเลยเดียว
อืม
อืม
เรามันมุก
มาซ้อมกัน
ในโทรศัพท์อันนั้นนะ
กัดกินลูก
อืม
กินหัวไม่เอง
เอาให้ลูกอยู่มา
บ่ได้หวนนะ
เฮ็ดอ้อแอเด้อยู่นี่ เรียนป้วนป่ะ
กบเนาะ กบ โอ้ขากบ
เอ้า
อืม
อืมเออกิน
อืม
บ่กินกบ
เขาเป้ห่มอย่างดีเลย
อืม
แล้วก็ใส่มัน ใส่พิสดาร
กินลูก
เป้ห่มแต่ว่ามันพงหน่อย
เออ ทำไม อืม ถ่ายซื่อๆน่ะถ่ายอยู่นั่นล่ะ อืม ที่ดังก็บัดนี้แหละ เด้อทุกคน
จ้า
ข้อยบ่อยากดังบัด
เลิกกินเลิกเข้า
เด้อ มีอะไรอย่างไรแนวเด้อ อันนี้ผัก แวนเนาะ ครับเนาะ แล้วก็มีกบเด้อกบขากบ จนกินอิ่มมันกิน อืมโอเค
อืม